สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้สาก็อยู่สวนหลังบ้านนะคะพาทุกคนมาเบิ่งว่าในสวนผักของสามีผักหยังเหลือแน่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นพริกเด้อค่ะ พริกสายพันธุ์อ่าพริกขี้หนูขาวนะคะ ทุกคน แล้วก็มีผักอีตูค่ะเบิ่ง ผักอีตูอากาศเริ่มหนาวแล้วก็เริ่มจะเริ่มจะเน่าเริ่มจะอันนี้แล้วนะคะเนาะเบิ่งพริกก็ออกดอก ยังออกดอกอยู่ค่ะ แต่อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวสาจะต้องมาเก็บพริกแล้วนะคะพริกเขียวเก็บไปแช่แข็งค่ะทุกคนไว้ขัวตำแจ่วนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นในบ้านผักของสาเด้อค่ะทุกคนนี่ก็สิมีผักอีตูค่ะ ทุกคน ผักอีตูก็เริ่มออกดอกเริ่มแก่แล้วนะคะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วน้ำก็บ่ได้มาหดเลยค่ะ ทุกคนเบิ่งโอ้ยผักก็สิตายแล้ว อันนี้ก็เป็นผักแพรวค่ะ ก็มีผักแพรวปลูกไว้พอได้ใส่กิน ใส่ต้มใส่แกงใส่ลาบใส่ก้อยนะคะเนาะผักแพรวมีตะไคร้นะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นสวนผักน้อยๆอยู่ในอยู่ในกรีนเฮาส์ในบ้านผักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะทุกคน กะเพราค่ะกะเพราแดงสาบ่ได้มาหดน้ำสองอาทิตย์ <laughs> อากาศเริ่มหนาวแล้วดอกเขาก็เริ่มร่วงโรยแล้วนะคะเนาะเบิ่ง อันนี้กะเพราค่ะ ในในช่วงฤดูร้อนของทุกปีสาจะปลูกผักกินเองนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นคะน้า คะน้าทะเลค่ะ ทุกคนเบิ่งคะน้าทะเล เมืองสาเอาเมล็ดมาปลูกเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นในอุโมงค์ผักเด้อค่ะ ทุกคน อุโมงค์ผักก็สิมีผัก อยู่สองสามอย่างค่ะ ที่ยังเหลืออยู่อันนี้เป็นคะน้าใบหยิกเด้อค่ะ ทุกคน ว้าวแตงกวาค่ะ ทุกคนเบิ่งแตงกวาสายพันธุ์ของไทยลูกใหญ่ใหญ่สาปล่อยไว้ให้เขาแก่นะคะสิจะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ทุกคนนี่ แตงกวาสายพันธุ์ <coughs> แตงล้านเนาะค่ะเนาะ ลูกใหญ่ใหญ่แก่แล้วล่ะค่ะ นี่เบิ่งอันนี้ค่ะคะน้าใบหยิกสาหว่านเมล็ดผักไว้ค่ะผักกวางตุ้งผักคะน้า บ่รอดค่ะทุกคนหอยทากกินหมดอันนี้ก็เป็นต้นหลีกหรือต้นเอ่อกระเทียมฝรั่งนะคะ ต้นหลีก นี่ก็ผัก อันนี้ก็บักพริกค่ะพี่น้อง บักพริก บักพริกอุ้ยต้องเก็บยอดพริกไปใส่แกงอ่อมนะคะ ทุกคนนี่พริกขี้หนูขาวค่ะ อืม นี่ก็เป็นผัก อันนี้ใบบัวบกนะคะทุกคนบัวบกไทยของเฮาเนาะค่ะเนาะหน้าหนาวเขาจะตายนะคะ แต่ว่าหน้าร้อนจะงอกมาใหม่นะคะทุกคนนี่ค่ะ ผักบุ้งก็เริ่มตายแล้วค่ะ เก็บกินบ่ได้แล้ว อันนั้นก็เป็นตำลึงค่ะ พี่น้อง ตำลึงกับมะระก็เริ่มตายแล้วค่ะเดี๋ยวสาต้องมารื้อสวนแล้วค่ะ ทุกคน <laughs> นี่ค่ะผัก ศัตรูของเรานี่ค่ะ ทุกคนศัตรูนี่หอยค่ะ หอยทากเมืองนอกกินทุกอย่างนะคะทุกคนนี่ นี่ก็เป็นสวนผักในอุโมงค์บ้านสานะคะ ทุกคน นี่ เจอแตงกวาน้อยค่ะทุกคนนี่ แตงกวา แตงกวาปลายเครือนะเขาเจ้าเอิ้นเนาะ <laughs> สวัสดีด้วยจ้าทุกคน สวัสดีจากฝั่งอังกฤษด้วยค่ะ มื้อนี้อากาศดีดีอากาศดีอุ่น สิบหกองศาแต่ว่าอุ่นร้อนนะคะ แตงกวา แตงกวาปลายเครือค่ะทุกคน แตงกวา แตงกวาน้อย เก็บสดๆกินอร่อยมากเลย ปลอดสารเคมีทุกชนิดนะคะ <laughs>